สวัสดีค่ะครูพัฒนะคะ วันนี้ครูพัฒจะพานักเรียนมาฝึกปฏิบัติทักษะทางสังคม เกี่ยวกับการซื้อของในร้านสะดวกซื้อนะคะ วันนี้ก็จะมีสื่อการเรียนการสอนนะคะ เป็นบัตรภาพเหรียญนะคะ บัตรภาพธนบัตร แล้วก็บัตรภาพร้านสะดวกซื้อนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ นักเรียนต้องรู้จักค่าของเงินก่อนนะคะ โดยเริ่มจากค่าของเหรียญก่อนนะคะ ก็จะมีค่าของเหรียญหนึ่งบาทนะคะ ควรให้นักเรียนพูดตามด้วยนะคะ เพื่อให้นักเรียนจดจำนะคะ เหรียญสองบาท เหรียญห้าบาท แล้วก็เหรียญสิบบาทนะคะ เมื่อนักเรียนจดจำเหรียญได้แล้วนะคะ ก็จะมาเริ่มที่ธนบัตรนะคะ โดยเริ่มจากธนบัตรใบละยี่สิบบาท ใบละห้าสิบบาท ใบละหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ใบละห้าร้อยบาท สุดท้ายนะคะคือใบละ หนึ่งพัน บาทนะคะ เมื่อนักเรียนรู้รู้ค่าของเงินแล้วนะคะ ก็จะมารู้ร้านสะดวกซื้อกันนะคะ โดยเริ่มจาก Lotus Express นะคะ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ Mini Big C นะคะ เมื่อนักเรียนรู้แล้วนะคะคุณครูก็จะจำลองเหตุการณ์ในการซื้อให้กับนักเรียนนะคะ ก่อนที่ผู้ปกครองจะพานักเรียนไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อจริงนะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยปฏิบัติซ้ำๆนะคะ เมื่อนักเรียนปฏิบัติได้แล้วนะคะ ควรมีการเสริมแรงโดยกล่าวคำชมเชยให้กับนักเรียนนะคะ ว่าเก่งมาก หรือให้ของขวัญเป็นขนมหรือสิ่งที่นักเรียนชอบนะคะ วันนี้ครูพัฒน์ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมปฏิบัติกันนะคะ สวัสดีค่ะ